มีแต่กระเพาะขึ้น
เออ
อ่าหลังนี้เลยโอ้ยเพิ่นกระเพาะบ่ขึ้นเจ้าที่เพิ่นซอยนะ
อ่าแต่เก่านี่ก็พอขึ้น
กระเพาะขึ้นแล้ว
เอาเลยเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้เป็นตานี่
ทำใจเด้อ อ่า อันนี้ก็สิบอกตาม เอฟ ซี เพิ่นเนาะ อ่าอย่าให้กันได้ล่ะเนาะ อันนี้ก็เห็น เอฟ ซี เพิ่นมิ่นมาหลายหลายเนาะก็
โดย
ฝากบอกชาวต้าแน่เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็สิบอกเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย
อ่าเรื่องที่หนึ่งเลยอ่าเพิ่นว่าอ่ายามอ่าชุมข่อยมาเนาะ กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพบเจอกันพี่น้องเอ้ย บ้านเฮือนของสาวตาบ่าวนุ่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ขึ้นมาบ่ทันบ่าวต้าเพิ่นมื้อนี้ โอ้ยเนาะตัวกันแบบเจาะๆอหลีพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิกลับลงเอากันผัด อ่าบ่กลับจ้อยอ่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมน้ำกันเนาะ ว่าฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านเรือนของสาวตาบ่าวนุ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งเขาป้าเขาลุงเพิ่นก็กำลังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าสร้างลุงสร้างเพิ่นกำลังกะเกียม อ่าฮอนเฮฮอนไซพี่น้องเอ้ยป้าโต คักแน่ดีดอกเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยชมน้ำกันเนาะ ขึ้นมาฮอดพอดีรอบเที่ยงเลยนะพี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นพักเที่ยงละบ่มื้อนี้เนาะ โอ้โธ่ ได้เด้ฝนตกห่ำอีกได้นี่เนาะ นี่ทรายนี่ อ้าโธ่ พักเที่ยงละบ่พักเที่ยงละบ่
ยัง
ยังอยู่ อ่าสำเร็จแล้วทางในบัดนี้เนาะ เดี๋ยวยังอยู่บ่
ยังครับ
ยังคัดโอ้มาขึ้นทางนอกไว้แล้ว ทางบ่อต้ามันปุ๊บไปทางใดแล้วบาดนี้ เข้าในบ้านพุ่นโอ้ยคนกี่ตัว <laughs> ตัวกันคักกันลีดอพี่น้องเลย แล้วสิกลับลงมาเอาว่าซั่นโอ้ยเนาะ แล้วว่าบ่ได้กลับจ้อย ตอนแรกเพิ่นว่าสิพากันไปวัดเนาะพี่น้องเนาะไปวัดเขาวัดเขาว่าว่าซั่นซะ บังเอิญบังเอิญฝนตกลัดทาง ตกลัดทางแล้วก็บ่ได้กลับจ้อย <laughs> เดี๋ยวพากันนี่บ่บัดนี้มามื้อเช้านี่บ่ได้เปียกแฉะบ่
บ่
วิดหน่อยหนึงติ <laughs> ฮ่าโธ่ ขึ้นผู้เดียวเพิ่นนี่บัดนี้ <laughs> ใกล้ใช่ระดับหรือเปล่าเนาะ
ไว้ไว้ อืมมันน้ายังบ่แห้ง
อืม เหลี่ยมเริ่มแม่นเอามาพร้อมเดียวเลยเนาะ
ข่าวไปเดือนหลังนี้แล้วกระเพาะคนบ่ขึ้น
<laughs>
อันดีอยู่โอ้ยตับ
ตอนตูนนะว่าว่าเขาก็บอกเอิ้นจะไปที่ไร
ผมเห็นแถวบ้านก็มีแต่กระเพาะขึ้น
เออ
มาหลังนี้เลยโอ้ยเพิ่น กระเพาะบ่ขึ้นจากที่เพิ่นซอยนะ
เออแต่เก่านี่ก็เพาะขึ้น
กระเพาะขึ้นแล้ว
เอาเลย ว่าเป็นตานี่แท้ เหมือนกระเพาะขึ้นแล้วไปหิวข้าวแล้วไปจักนี่ฉันเนาะ <laughs> แม่ครัวมันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วล่ะบ่ฉันเนาะ
โอ้เฮ็ดเดือนให้ เจ็ดปีเลยเนาะเอาที่พันนั่นกระเพาะบ่ขึ้น
พอบ่ขึ้นใครดอกฉัน เพื่อที่โบกขึ้นมาเต็มนี่ก็มันง่ายเด้เนาะ
ป้าอีกแพงคนนี้
ที่
<laughs>
ต่างไปเจอแต่ป้างานตาย
เฮ็ดเฮ็ดชำนาญชำหนึ่งป้าแล้วเนาะมือนี่กระเพาะขึ้นเลย
เออ
ก็เบิกเงินนี่ขึ้นอยู่แล้วกระเพาะ
เออ
เอาไป
แต่ว่าผลทั้งบ้านมันแห้งเข้ามาพี่คือสิบ่ปานได้ผลเนาะ
บ่บ่แค่กระบ่เปียกกันดอก
เออทั้งบ้านผู้โดดปาดทุ
แหง
ตรงน้ำได้เป็นทางสองทางพุ่นได้ อ่าอ้าลง เดี๋ยวคิดไปคิดมาในนี่บ่เพิ่นไปวัดว่าซั่นแล้วว่าแชทไปบอกว่าเอ้ยบ่ได้ไปเด้อว่าซั่นโอ้
หมุนมันน่ะคักเนาะ
อืม
โอ้
มามาก่อยนั่นนี่
ลงแฮงแต่ว่ามันบ่ดนคือว่าหั่นแหละ มันว่าดนๆนี่ก็โย <laughs> ระดับน้ำไหลคือมันนั่นพุ่นแหละ
บ่ นั่นนี่ ก่อย
อึ๊บอ่าเบิ่งทางในก่อน คักแล้วบ่จักบาดนี่
หักแล้วเลย
<laughs> จำสิอยู่แล้วนี่ก็เนาะเออ
นอนไม่ตื่นเนาะ
นอนนอนมีแต่ว่ายังมืดเด้นี่ <laughs> โอ้ผานี่ก็ยังอยู่เนาะ
กินไว้มันไม่ลง
ขึ้นมายังทันได้ลงพอง
ยังมันแห้งตัวอันนี้จะคำมือ
เออ เฮ็ดบางๆไว้ก่อนแต่ว่าตัวข้างหน้านี่แล้วอยู่นี่เนาะ
แล้วแล้วแล้วเมื่อเออถ้าจะปั้นกระดงของนั่นนะ
เออ เพิ่นว่าสิ ลงขึ้นฝาข้างฝาหยังมาอีกนี่บ่ทันบัดเนาะสิบเอ็ดโมงแล้วเด้
เออ นั่นแหละ
พอดีแล้วแล้วตัวนั้นเมื่อแต่ฉีนเว้นนี่เล็กน้อย ท่านใช้เบ็ดกบแน่ <laughs>
พอได้หาเชิมเนาะ
หน่อย ก็ยังได้เพิ่นได้อยู่บ่กบมื้อนี่
ได้ได้ได้ต้มคนอยู่
โอ้ใครนี่นั่นนั่น
ยังคนอยู่
<laughs> ปนอยู่ว่าซั่น เออ โอ้ผานี่ก็ยังอยู่
อ่า
เพราะว่าวานนี่โอเมนน่ะเนาะยังสามผาอยู่ในว่าวานนี่ ลืมได้จังไดนี่ <laughs> ฮ่า
คือว่าอยู่
คักแล้วคักแล้วบัดนี้ ถือว่าไว้เกินคิดเกินคาดอยู่ได้นี่
มาอุ่นก็บ่บ่บ่
สองมือครึ่งเนาะ
อืม สองมือครึ่ง
ด้านใน
แม่น ฉันคือบ่หยุดมื้อนั้นน่ะหอมแล้วเนาะมื้อนี้เนาะอ่าแล้วแล้วเด้อผาข้างน่ะเออ
โอ้มันนี่มาก่อน
เออ
เห็นสายเลยนึง
จากนั้นนึงแม่นเรียบร้อยนะสิได้หยุดคือมื้อนั้นอยู่แต่ว่ามื้อนี้เช้าไว้ซื่อ ตกประมาณ สิบสามนาทีแหละ บึด
พอดีแปดโมงพอดีเลยออกมาพอดี
บึด เออ
เอาตกที่ทางเว
แชทหาเพิ่นนะแชทแต่เช้าเพิ่นได้ไปบ่มื้อนี้ว่าซั่นเขาป้าเขาลุงเพิ่นไปอยู่บ่ไปอยู่เพิ่นว่า ไปเลยสิพากันไปวัดบ่ว่ากลับมาไปวัดแม่นอยู่เพิ่นว่าสิไปวัดไปอย่างเดียวสิพาขึ้นไปอีกรอบนึงว่าซั่น บ่อยมาฮอดพี่แชทบอกว่าโว้ยบ่ได้กลับลงเอาอีกแล้วบัดนี้ว่า <laughs> ว้า ขึ้นผานี่ไว้แต่แม่นหยุดกินข้าวก่อนนะเนาะ
เก่าก็
บ่ได้เด้บ่กินข้าวก็เพาะขึ้นรถเด้ เพิ่นแห่งมีแต่นี่ครับย่านเป็นกระเพาะกระเพาะอยู่
แล้วดอกขึ้นไว้จะมีแล้วบัดนี้มุกแล้ว
เออ เบาเติบแล้วบัดนี้เนาะ
แห่เงาเงาแล้วบ่
เออมียังไง
ใครเนี่ยฝนตกจ้ะ
นี่แหละบ่แดดเนาะคันแดดนี่เมื่อยเด้ ฮ้อนเอ้าเข้ามาโอ้ใช้เกียมแล้วล่ะบ่ทางนี้
โอ้ย
อ่าได้อยู่บ่ก้อยกบน่ะ
ต้มเอา
เพราะว่าก้อยผัดสิต้มโอ้ยสบายดี
ต้มเอาไอ้ใบก้อยเลย
บ้า
มันบ่หลายเลยกบเจ็ดโต
สร้างเป็นแท้เป็นหยังอนาคารบึ้งอยู่นะ
โอ้ย
สร้างง้อแท้สาวตา ไปเฮ็ดแนวใดนี่ แต่พอเมียจังให้เห็นแล้วนึ่งข้าวกับไผไม่หดข้าว อืม
ดังพื้นเลยไฟ
เอาไก
ตอนตอน
ขาดเบิด
ตอนนะคะบัดดังพื้นเนี่ยไอ้
อุ้ ยจังพ่อย่าจังไรนี่แล้ว
ดังพื้นดังพื้นมันลาบนี่
เออ
เฮ้ยยังบ่คุ้ม
เออ จะพอ จะพอเนาะ โอ้ยแต่ดอกจะซื้อมาให้แล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ก็ว่าไว้
เป็นยัง
ซื้อขึ้นมาให้ดองอยู่สิดอกเนาะ
เป็นยังยังหนึ่งได้อยู่
อันนี้นี่ประมาณสิบสิบห้าพันแหละเนาะนี่เนาะ
ลืมได้ไหมว่าอยู่ที่ช่อง
เออ
ยังหนึ่งได้
ญาตินะเขาป้าเขาลุงเพนเฮ็ดเฮือนแล้วพุ่นนะจังสิพากันชื่อมาเบิ่งนี่
โอ้ถ้าว่าเอาหนึ่งลายก็บ่ได้เนาะมันก็เหี่ยแล้ว
โอ้ยเนาะเฉพาะแม่ย่าจังไม่อยู่นำหั่นแล้วนี่ เบิ่งแน่ ปุ้งปึงอยู่ โพดโพ
ถ้าว่าเอาหนึ่งลายก็หนึ่งบ่ได้ถ้าหนึ่งหนึ่งก็ได้อยู่มันขาดเด้
เอ อ เออ เนาะ
ถ้าจะเอา
เป็นกระดุดกระดิดมันนี่บ่ได้ดอกนี่ ขาดเบิดนี่
ช่วงน่ะมันดึงดังพื้นเนี่ยมันลุก
เอ
แม่ พื้นเด้
อเอาว่าแล้วก็มีแนวสิมาบอกเด้อมื้อนี้เด้อทำใจเด้อ อ่า อันนี้ก็สิบอกตาม เอฟ ซี เพิ่นเนาะ อ่าอย่าให้กันได้ล่ะ เอ่อให้บอกอยู่ว่า เนาะอาตั้งใจฟังเนาะ อ่าสิ่ง
หยุดหยุดหยุดไอ้ขออนุญาตขออนุญาตกับไปลูกก็
<laughs> ยังทำใจบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยเพิ่นย่านจ้ะ
อืมยันย่านแล้วพี่น้องเอ้ยป้าหวดเข่าหวดน้ำเราเห็นนะ เนาะ สู่ชีวิตแห้งดียังนี่ของขาด กบถือลายพวก เนาะอืม
ย่านเพิ่นบ่พอกินละหนึ่งอีก
อืมเอาอันนี้ก็เห็น เอฟ ซี เพิ่นมิ่นมาหลายหลายเนาะก็
เด้อ
ฝากบอกชาวต้าเนี่ยเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็สิบอกเพิ่นนี่แหละเนาะ
เด้อ
อ่าเรื่องที่หนึ่งเลยอ่าเพิ่นว่าอ่ายามอ่าชุมข่อยมาเนาะให้ไปนุ่งส่งแทนเด้อว่าซั่นบ่นุ่งก็อย่าสิ้น อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในการนั่งการนี่เฮาแล้วมันบ่สบายเพิ่นว่า
อืมวันนั้นเพิ่นว่าให้ใส่กางเกงนะว่าเนาะชาไทยเด้
อ่า อ่าให้นุ่งกางเกงเอาเพิ่นว่า
หรือว่าใส่เข็มขัดนะนะ
ผ้าถุงน่ะบ่นุ่งก็อย่าเพิ่นว่าคันนุ่งก็ต้องใส่เข็มขัดเอาว่าซั่น
เด้อ
ตกใจอยู่ว่าว่านี่
อยู่ตกใจเนาะ
เออ
บ่อายแบบว่าเฮาลืมนะ
เออก็บ่ติอินเจ้าดอกเนาะอยู่เฮือนเจ้าของว่าซั่นซะเพิ่นว่าโอ้บ่ได้เด้นั่นนั่นว่าซั่นพักบอกชาวต้าเพิ่นนี่เห็นบ่ได้ก็มีแต่อ่านุ่งสิ้นไหมอยู่ตลอดว่าซั่น
เด้อ
อืมเพราะว่าข่อยนั่นชลายเฮ็ดเวียกนั่นแบบใส่ส่งอะนะเฮ็ดสบายเด้
คืองอปั๊บอยู่หั่นนะ อืมนั่นแหละ
เฮาหาน้ำหาในก็แบบเฮาบ่ต้องแบบ
เพิ่นย่านแบบว่าห้ามมานักๆผัดเอ่อเว้าขอโทษน้ำสินเคอะนะ
เด้อ
<laughs> สิไล่คุบสินคือมันแหล้วเนาะว่านี่แหละเราหาพื้นมาสินก็เค ลุมตุ่มต้วยมาอยู่
บ่กะว่าคนญาติกะนุ่งทรงอยู่นุ่งทรงก็ชันทางในอยู่
เออ
เออบ่แต่ก็เฮาใส่ส่งขายาวก็สบายกว่านะเวลาเฮ็ดเวียก
เออ พ่อแหละคือที่ว่าติดส่งขายาวอันนี้
เพราะว่าข่อย
เด้อ
ส่งกับว่าคันว่ามีส่งตรงโยมตรงเยี่ยมันใครเนาะอันส่งแพอ่อนส่งลายชมลายสร้างนะเราผัดมีแต่ส่งชิงชิงอะนะ ประเด็นนะพี่น้อง
เอาข่อยก็ส่งได้ซ่านะกะเอื้อยบ่าวต้าเพิ่นเด้ซื้อมาให้เด้เพิ่นมาแต่ไทยหั้นเด้
ส่งชิงชิงอะไรฉันจะตาหัวเนาะ
เอื้อยบ่าวต้าเพิ่นเอามาฝากเลยตัวหนึง
บ่แต่แต่เก่าเฮาก็เคยนุ่งทรงอยู่นุ่งทรงตลอดแต่เก่า
อืม ขาได้ลูกนี่ปะยัก
แม่นแต่ค่ะเฮาถือผ้ามันแล้วก็ใส่สิ้นแล้วก็แบบมันลืม
เออ
เอาลืมอันนี้
เลยเด้บัด
เออ
ข่อยก็บางเทื่อก็ใส่คือกันสินกะ
เออ
ถ้ายามเฮ็ดเวียกดอกส่งกะสินกะ
อืม
เลย
ใส่เวลาเอาลูกกันแหละยามเฮ็ดเวียกอะ
แต่ก่อนนั้นนุ่งสิ้นนั้นนุ่งแต่ยามอาบน้ำ
แม่น
อืมนั่นแหละเนาะเพิ่นว่าฝากบอกแล้วแน่เพิ่นว่า
โอ้ย
มากินข้าวแล้วป่ะนี่
ย่านนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเออเอ้าเพิ่นย่านก็พอขึ้นได้ใช้เตรียมให้เพิ่นนะแม่
มาข่อยสิกินข้าวได้บัดนี้ กินเลย
ใช้ไอ้ตาย
เออบ่าวต้ายังนี่อยู่
กินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ
แบ่งเอา
แบ่งไว้บ่ตั้ง
เออบอกว่าให้ก้อย
มา คนกบแล้วก็มามา
ผัดปนเนาะ
ปนอ่ะมัน
อื ม
มันเป็นคือเพลงเลยนี่
ไว้ก้อยนะ
อืม
อายมักนาคือเจ้ากบใส่หน่อไม้ส้มเลยนี่
เออใช้หน่อไม้ส้มได้อยู่บ่
นี่
เออ <laughs> โอ้ยเนาะ
ไม่ได้ถือ
กบเราก็ได้ให้เจ็บเจือเนาะอื
ได้อ่ะ
มอืมอืมเอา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 เลยเอาเลย
มามากินน้ำกัน มามา
กินเลย
เอา
มากินข้าวอิ่มอะไรก็มาได้นี่นะกินข้าวเที่ยงแน่เลยยังไงมา
กินข้าวแล้วก็พากันมา
แม่
น้อยใจบอต้าเพิ่นฮักลำเนาะ
เวลามาแต่วัดแต่เพิ่นว่าเข่งคนไปนี่เด้อเอาไปไสว่ะ
เอาเลยเอาไอเวียดเพิ่นไปมาพร้อมบ่อ้ายวะ เพิ่นสิมาหลังวะ
เออ
<laughs> ไปบ้านซาต้าวะ กำลังมาแต่วัด
เนาะเดี๋ยวนี้ หวดเข่าหวดน้ำแล้วขาดไปสู่ชีวิตแห้งดีดอ
ขามันเทียร้ายกันหนึ่งมาได้บัด ว่าเออว่ามันขาดเลย
ยังพอตะดองแล้วยังท่วงแล้วเหมือนน่ะเนาะโอ้
กระดองพดลือมานะมากินน้ำกะ
ย เอาเอาเอาเลยเอาเลยเนาะเอา
โดยเอ้ยกิน
ขึ้นมาเบิ่งนี่ก่อน พี่น้อง และคักและเนาะ อืม มีแต่ว่านี่นี่แม่นมาปูนไว้นะนี่ เออพี่น้อง มาปูนมายังไว้ข้างในดีโดนี่เนาะอืม คักก็ดีพี่น้องเอ้ย ขึ้นให้มันอ่านี่ไว้จักหน่อยเนาะอืม ขึ้นให้มันหมั่งมันแข็งจักหน่อยนี่ก็ คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยว่ามันหนาในส่วนนี้ เนาะ มันหนามันหนาก็ต้องขึ้นปูนขึ้นหยังไว้ ให้นี่พี่น้องต้องได้ใส่มันหนานะเพราะว่าอยากให้มันเต็มกับ อ่า วงกบพี่น้องให้มันรับกันประมาณนี้แหละเนาะบ่อยากเห็นโพว่าซั่นซะคันว่าวงกบโพนี่ เบิ่งแล้วมันบ่งามว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยเอาพยายามเนาะ พยายามขึ้นไว้ให้มันเต็มมันนี่ซะก่อนเนาะ ถือว่า โอเคอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอีกบ่นี่ปานใดเนาะ ให้เพื่อนพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ ว่าประมาณซำใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นอาจจะแล้วอยู่ดอกมื้อนี้เนาะถือว่า ไวอยู่พี่น้องเอ้ยงานก็ถือว่าจวดจะเดินเนาะ แต่ว่าอันนี้นี่ จับเหลี่ยมจับอย่างนี้ถือว่าละเอียดได้พี่น้องเอ้ยคมเนาะ อ่า ก็มันว่าแล้วก็ออกมาตัวนี้ให้ปรับเต็มประมาณนี้นะมันรับกันพี่น้องเอ้ย รับจับกันเลยก็ทำว่าจับเหลี่ยมเสาแหละ เนาะ เออตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อยน้ำข้นเด้บาทนี่ เมื่อยน้ำข้นเด้ว่ะ
ได้
ตัวกันแบบจ่อๆลี
โย่เนาะ นักรถเว้ย
อ่า โดยโดยสบายด
โอ้ยสบายีดีสบายดี
จังได้พากันมาจะใช้อันนั้น
แต่เพื่อนน้องปลา
อยู่อยู่บ่
อยู่อยู่
เออ
แต่ว่าคือว่าได้เนาะอ่ามันสวยแล้วคู่คนเริ่มมาหลายแล้ว
ก็เลยพากันขึ้นมาเนาะ
มา
เจ้าคิดผิดแล้วเจ้าบ่ไปมื้อนี้นะ
เป็นไงล่ะ
อ้าวเนาะ ฝนเช้าตกเลย
โอ้ยข่อยเปล่าว่าข่อยมันแล้วแต่เขาเนาะ
เออ
แล้วแต่เพิ่นข่อย
เดี๋ยวแต่เมียว่าซั่นซะ
ว่าอื่นก็ได้พาไปอีกคือเก่าบ่ได้ไปมื้อนี้กะ
อืมครับยาดอกนี่ใดก็เนี่ยมื้อนี่ค่อยสิขึ้นมากันไว้รถมื้อนี่
พวกนี้นี่มันบ่แน่บ่นอนได้ไปย่านมันเข้าได้
บ่ไหวดอกว่าเออไปไปเนาะอ่าเพิ่นถ่าเจ้าอยู่หั่น แต่ว่าใช้ว่าสิก้อยกบนะ
เราต้มแล้วแต่นุ่มนะ
โอ้ยเนาะ
มาจักรไปแล้วเห็นไรบ่แต่นุ่มนะมาบ่
บ่มาก็บ่พอจักเราไปใช้
มันไปแต่เช้าคุณจับผ้าไปแต่เช้าคุณ
เฮ้อ เหมือนเราไปฆ่าไป
ถามรถตาจับผ้าไปอีกถือถือเชือกไปน้ำ
เหมือนเราไป เฮ้อ
ถือเชือกไปบ่แห้ง
เอา เหมือนเราจะไปเอาพื้นบ่
จักยังบอกขี่จักไป
เออ
ถามจะต้าไปเช
ฮะ
ไปเช
ไปสิ
ไปเชไปเช้าเชว่ะ เอ็ดไปหาลักหน่อไม้จักพวกกระดองให้เด้
อืม
กระดองว่าเปลี่ยนนักกินแน่ว่ะ
เออ
หาหน่อไม้หน่อมันมาไว้ถ่าแน่ว่ะ
โดยโดยโดย
จับผ้าขี่รถจักก็ตื้นตื้นไป
จับ จับผ้าจับมันเชือกไปข้างใน
โอ้จับเชือกไปเว้ย ยันนายต้าใช้ไปน้ำผัวอยู่
เนาะ
เลยเลย
เออ
กินกินชาววันกินได้
โอ้ยกินข้าวเที่ยงแล้วก็มา
ส่วนมากคันว่าย่อผ้าขาวมานี่คนเฮาสิปฏิเสธ อ่า เอาแล้วได้เนาะ ข่อยยังเห็นเจ้าเอาไปไว้ตู้อยู่กี่นี่ เออเนาะมาอำลังก็ต้องปิ้งให้อำลังได้ อันนี้เนาะ
เอาไปเอามานี้ลืมแล้วบัด
เออพ่อจุ๊บเจือไอ้หนุ่มเราไปใส่ก่อนชาวตา
เห็นไปเทียน
ไปเอาหน่อไม้เออก็เดี๋ยวจับมาผ้าจับมาเชือกไปคือบ่อต้าว่าหลีนะโย ชงชัยซีเมนแล้วได้ใช่หรอก
ไปหาน้ำมาเลย
เออ มากระต้มหน่อไม้เจียวกบให้ก็โอเคอยู่ เนาะ มาเบิ่งทางนี้ก่อนกวนให้เพิ่นตื่นก่อนมาบ่ได้มีแต่นอนกับนอน
อากาศดีอยู่ก็นอน
อืมนอนก็นอนคักนอนแน่หรือได้เนี่ย
เอาพี่เอาลูกเฮอมานำกันนี่ ฮะ
ลูกคนใหญ่แล้ว
บ่ <laughs> ปีปลายเลยปีสี่เดือนเลย
ใหญ่แล้ว อยากกินนมนะ
กินนมมาแล้ว
อืม
กินนมพุ่นเลย
กินนมพุ่นแต่เกิดผู้อันนั้นก็ได้
กินนมพุ่นแต่แรกเกิด
เออระวังได้อย่ายับมาหลายได้ช่างเอ้ย เนาะวินวินหนึ่งเอ้ยนี่บัดบาวต้าชิลูกก็บอกเพิ่นนี่เด้อ เออจอยว่าทำลายลุงอ่าทางอ้อมได้หั่นบลึ้มลงกูกู
ไงแล้วเราตกบู
ย
พวกกันลีเนาะมาถึงงัวน้อยโอ้ย
ไม่ยังค่ะ
ไปข้าเอ้ย เอ้ยมากินหยาบครับ
เออ ตัวกันเบ็ดไปเจาะเนาะ
บ่
ทางนั้นก็กำลังช่วยเขาช่วยนะเนาะอืม เนาะ ถือว่า ปูนโอ้ <laughs> ได้ง่ายตัวเนาะพี่น้องเนาะ ลำเล่เบิ่งถือว่า ใกล้แล้วได้พี่น้องเลยเนาะ กินข้าวมานี่ก็ อ่าตกแต่งตรงในนี่มันเรียบร้อยแล้ว พี่น้องเลย ถือว่าเกลี้ยงหึนๆอยู่เนาะ งามงามงามพี่น้องเลย คักอยู่เนาะ เอ อ หักละบาดนี้ เป็นน้ำมันนี่ก็เป็นปกเมนนี่ไว้เบิดคักแน่ลีพี่น้องเอ้ย เออ ปูนแดงนี่ อ่า สิบ สิบหกสิบเจ็ดศอกพี่น้องเอ้ย อาจจะพออยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อันนี้บางส่วน เบิ่งห้องนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย วันนี้ตอนแรกเพิ่นเบิ่งยังได้เนาะ เออทางไอ้หนุ่มเรามาปัดมานี่แหละอันที่ว่า โอเคอยู่เนาะงามพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้อง พิจารณานำกันงามหรือขี้ร้ายก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเพียงถือว่าเทียงงามอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางในนี่เป็นนี่ของเพิ่นเนาะแต่ถ้าสร้าง เพิ่นเฮ็ดบ่อยากคือกันว่าซั่นซะเนาะ ทาสีทาหยังใช่นี่ถือว่าโอเคแล้วนี่ พี่น้องคักแล้วแหละนี่นะ แต่ว่ายังแต่ตัวนี้เนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้เนาะทางละเอียดเองคือจะขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนีสากรผิดพลาดประการใดว่าบ่ม่วนนอนหูหรือจังใดกราบขอโทษขออภัย นำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเอาไทยนี้ทางละเอียดเองก็คือจะขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย